ข้าวเหนียวโชกุน ครับลูกข้าวกล้อง พี่กี้พี่อ้วนเห่าอะไรลูกดึกแล้วเนี่ยดึกแล้วเห่าอะไรลูกพี่อ้วนเอ้ย ดึกแล้วนะคะ 3 ทุ่มกว่าแล้ว เด็กๆมานั่งรออะไรกันเต็มไปหมดเลย ดึกแล้วมารอแม่นะคะ เต็มไปหมดเลย รออะไรกันฮะ รออะไรกันลูก ดูนะคะ เต็มไปหมดเลย ลูกๆลูกๆคือดวงใจของแม่ พวกหนูมีค่ากับแม่มากเลยนะลูก มีคุณค่าทางจิตใจกับแม่มากเลยนะ ใช่ไหมลูกแม่นกน้อย ฮะข้าวกล้อง น้ำข้าวสี่กุมาร ความสุข ที่เห็นลูกๆอยู่รอบล้อมแม่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่กี้มาแล้วพี่กี้มาแล้ว ดึกแล้วพี่กี้เห่าอะไรถามสิลูกเห่าอะไร อะไรกันลูกอะไรกัน ไม่กินข้าวเสร็จแล้วเหรอ ไม่ตรงนั้นนะคะ ไม่ ไม่ครับ ไม่ครับลูก <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ ไม่ จะไปไหนไปไหนไปไหน <laughs> อ่ะยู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  ยูยู อยู่บนนี้ที่นอนมันเล็กกว่าเดิมเหรอลูก เตียงมันเล็กกว่าเดิมกระโดดโลดเต้นไม่ได้เหรอลูกเหรอ ฮะ กระโดดไม่ได้ใช่ไหมครับลูกเอ้ามีแต่คนกระโดดข้ามหนูอีก เทาๆกระโดดข้าม เตียงเล็กนะคะ ข้าวใหม่กระโดดเล่นไม่ได้ <laughs> ขึ้นอยู่ได้แป๊บเดียว แล้วก็ต้องลงไปนะคะ ไม่กลัวข้าวใหม่ตก มะลิก็ไม่เข้ามาเล่นนะคะ ดมกลิ่นฉี่ใช่ไหม มีกลิ่นฉี่ใช่ไหม กลิ่นฉี่ใคร ใบบุญไง ใบบุญชอบฉี่ที่นอนกับแม่เนี่ย บางวันแม่ตื่นขึ้นมาแม่ตัวเปียกเลยนะคะ ใบบุญเขาจะฉี่ไหลเวลานอนกลางคืนนะคะ ฉี่ไหล อยู่กับลูกๆรังเกียจลูกไม่ได้ <laughs> จะฉี่เล็ด <laughs> อึเล็ดนี่ก็ต้องอยู่ด้วยกันแหละ โอ้ย เยอะมากเลยลูก เอา เยอะมากเลย ลูกๆเฝ้าแม่ เฝ้าแม่ที่หน้าห้อง ทุกคนอยากเข้าไปนอนกับแม่ในห้องนะคะ แต่เข้าไปไม่ได้ แม่ขอพักผ่อนบ้างนะคะ เข้าไปหมดนี้ไม่ต้องนอนกันพอดีนะคะ